เอาละฮะมาถึงชาวลัคนาราศีกรกฎครับเรื่องการงานครับประสบผลแห่งความสำเร็จครับในเดือนมีนาคมถือว่าราบรื่นครับใบนี้คือมูละครับทำธุรกิจหรือว่าลงทุนจะได้ผลประกอบการที่ดีใครที่ลงทุนเกี่ยวกับหุ้นนะครับจะได้กำไรจะมีข่าวดีในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับงานประจำไม่มีปัญหาอะไรครับถือว่าเกิดความคล่องตัวเป็นอย่างยิ่งนะครับส่วนเรื่องของการเงินนั้นนะครับใครที่ทำธุรกิจออนไลน์ครับการค้าการขายดีครับส่งผลทำให้ ท่าน ชาวลัคนาราศีกรกฎครับจะได้รับเงินมากขึ้นนะครับมีเงินเข้ามาดีครับไม่ว่าจะทำธุรกิจออนไลน์ไม่ว่าจะค้าขายอะไรก็แล้วแต่ถือว่าเป็นข่าวดีในเดือนมีนาคมนี้ครับปัญหาเรื่องความรักครับอันนี้อาจจะเป็นอุปสรรคอีกหนึ่งเรื่องสำหรับชาวลัคนากรกฎครับคนโสดยังไม่มีโอกาสนะฮะโอกาสน้อยมากโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่หรือว่าจังหวะที่จะตัดสินใจเป็นแฟนกันเนี่ยถือว่าน้อยครับส่วนคนมีคู่ครับความรักระวังมีปากเสียงขัดแย้งขัดใจกันนะครับคนโสดและคนมีคู่ความรักไม่ค่อยดีครับเรื่องสุขภาพครับปวดหัวไมเกรนความเครียดนะครับสุขภาพร่างกายไม่ดีครับชาวกรกฎครับเรื่องของโชคลาภครับขอแสดงความดีใจด้วยนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎครับคุณกำลังจะมีโชคนะครับเลขนำโชคคือเลข7 8 9 0 2ครับ7 8 9 0 2นะครับการทำบุญเสริมดวงนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎครับทำบุญถวายน้ำดื่มนะครับถวายน้ำปานะและก็ทำบุญโรงพยาบาลครับก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเกิดความโชคดีความสุขความสมบูรณ์นั่นเองครับ มาถึงครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับเรื่องงานครับมีอุปสรรคมีปัญหาครับใบนี้คือมรณะอาจจะหมายถึงความขัดแย้งใครที่ทำงานมีหุ้นส่วนระวังจะมีปัญหากันนะครับเรื่องการงานถือว่าสะดุดแล้วก็ติดขัดนะครับแต่อย่างไรแล้วครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับจะผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปได้ครับและคนที่เครียดกับงานคนที่ว่างงานในช่วงประมาณปลายเดือนมีนามีโอกาสมีข่าวดีที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่นะครับเรื่องของการเงินครับยังคงมีใช้จ่ายครับยังไม่น่ากังวลเรื่องต่างๆเรื่องของการใช้จ่ายอะไรก็ดีเนี่ยที่เกี่ยวกับคนใกล้ตัวยังบริหารจัดการได้ดีครับส่วนเรื่องของความรักครับคนโสดจะมีข่าวดีจะมีคู่ต่างแดนนะครับจะพบเจอกับการเดินทางนะครับไปท่องไปเที่ยวอาจจะมีคนมาจีบครับหรือว่าอาจจะได้ทำความรู้จักพูดคุยกันครับมาจากคนต่างแดนส่วนคนมีคู่ในช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวัง เรื่องของการสื่อสารการพูดจาไม่เข้าหูมีปากมีเสียงครับสุขภาพแข็งแรงดีไม่น่ากังวลครับเรื่องของโชคลาภครับยังไม่ค่อยโดดเด่นนะครับอยากจะให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ครับทำบุญเสริมดวงครับสร้างพระประธานสร้างวัดทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาครับหรือว่าทำบุญตามศาสนาที่เกี่ยวข้องกับการดูแลซ่อมแซมนะครับหรือว่าบูรณะก็จะส่งผลดีทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ดวงดียิ่งขึ้นครับเลขนำโชคครับได้แก่เลข9 8 7 6 0ครับ9 8 7 6 0ครับอันนี้คือดวงของชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นเองครับ เดินทางครับมาถึงชาวลัคนาราศีกันครับ เรื่องแรกครับคือเรื่องการงาน งานค่อนข้างดีครับ ประสบผลแห่งความสำเร็จเกิดความโชคดีความสมบูรณ์ครับ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขายมีข่าวดีครับ ธุรกิจอสังหาการลงทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองทุนก็ดีหุ้นก็ดีครับ มีผลกำไรมีความสุขดีครับ ส่วนเรื่องของการเงินครับสำเร็จสมหวังครับ สิ่งที่คิดผลประกอบการกำไรการเงินจะดีขึ้น ถือว่าชาวลัคนาราศีกันในเดือนมีนาคมนี้ครับข่าวดีดวงดีโชคดีครับ ความรักจะสุขสมหวังคนโสดจะมีข่าวดี คนมีคู่ความรักจะหวานชื่นลื่นลมกันมากขึ้นครับ เรื่องของสุขภาพครับโอ้โห แข็งแรงสมบูรณ์ครับ และชาวลัคนาราศีกัน เป็นดวงที่จะมีโชคจากเลขโทรศัพท์มือถือครับ เลขนำโชคครับได้แก่เลข 9 8 7 6 5 4 ครับ 9 8 7 6 5 4 ครับ การทำบุญเสริมดวงสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับ ให้ทำบุญขอพรนะครับ เดินทางไปไหว้พระในทิศตะวันออก เช่น วัดหลวงพ่อโสธรครับ หรือถ้าเกิดใครไม่สะดวกเดินทางไปภาคตะวันออกไปไหว้พระทางทิศตะวันออกนะครับ ให้ทำบุญบ้านเด็กกำพร้าครับ แล้วก็ทำบุญที่วัดใกล้บ้านได้นะครับ เน้นถวายสังฆทานนะครับ ก็จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกันดวงดีขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ และนี่คือชาวลัคนาราศีกันครับในเดือนมีนานี้นะครับ